ครับสวัสดีครับวันนี้รถเข้าใหม่นะครับเป็น Triumph T ร้อย Black นะครับ Bonneville T ร้อย Black ตัว Air Cool นะครับคันนี้ของแต่งเต็มคันนะครับรถมือเดียวออกห้างไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนสีเดิมทั้งคันนะครับของแต่งนะครับไล่เลยนะครับมีโม่งนะครับ ครับผม โม่งแต่งด้วยนะครับครับผมแล้วก็ มี crash bar นะครับคันนี้มี crash bar มาด้วย มีกระเป๋าพร้อม rack นะครับ ไว้สำหรับเดินทางได้เลยนะครับรถสวยมากคันนี้ตัวนี้ย้ำนะครับเป็น Air Cool นะครับราคาตื่นเต้นแน่นอนนะครับ ฝาครอบวงครอบวาล์วสวยเลยแข็งคงแข็งเครื่องนะครับไม่มีการพองนะครับปกติจะพองกันเยอะมากนะครับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวดูเลขไมล์กันดูนะครับ ไมล์แท้ๆเลยครับคันนี้ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ดกิโลไมล์แท้ๆนะครับ อ่าโอเคครับ ลองฟังเสียงเครื่องยนต์กันดูนะครับ รถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุล้มหรือชนนะครับสีเดิมทั้งคันนะครับ ครับคันนี้ทางร้าน TD Probike นำเสนอขายในราคานะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับเครดิตดีนะครับดาว เก้าพัน นะครับค่าใช้จ่ายไฟแนนซ์ต่างหากนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า หก หนึ่ง ห้า สาม หก TD Probike นะครับนอกจากเราขายนะครับยังรับซื้อ bigbike ทั่วประเทศให้ราคาที่คุณพอใจนะครับเช็คกันเข้ามานะครับ บี เอ็ม Triumph ผมสู้สุดใจครับผมครับ